ในวังหลวง หนูเข้าอย่างจัง
เป็นเขาเหรอขอทานที่เซินวินเชียวในงานแต่งในชาติก่อน
<laughs> ลูกแพรปักดีๆแบบนี้เหตุใดถึงปล่อยให้ขอทานเก็บไปได้ล่ะ
พี่หญิงทำไมโชคท่านถึงเป็นแบบนี้เลือกไปเลือกมาดันไปได้ขอทานเช่นนี้ท่านพ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ไร้ประโยชน์จริงๆข้างล่างก็มีตั้งหลายคนเจ้าดันโยนไปให้ขอทานได้เจ้าจงจะให้ข้าอับอายใช่หรือไม่
ถึงขั้นนี้แล้วพี่หญิงอย่าเศร้าไปเลยเจ้าค่ะ ถึงขอทานจะต่ำต้อยแต่ดูสิหน้าตาก็พอดูได้อยู่นะ สงสารแต่พี่หญิงเติบโตมาอย่างสุขสบายแต่กลับต้องผูกชะตากับขอทานต่อไปต้องลำบากทำกินเองแล้วนะ
งานนี้มีเรื่องให้ดูแน่เลยคุณหนูใหญ่ตระกูลเซินจะแต่งกับขอทานจริงเหรอ ทุกคนก็เห็นอยู่ถ้าไม่แต่งตระกูลเซินก็ผิดคำพูดฉะนั้นใครจะกล้าคบตระกูลเซินอีก นั่นสิ ขอทานได้ไปได้ไง
จับนางไว้อย่าให้นางหนีไปได้
เจ้านายลูกแพรมาอยู่ในมือท่านได้ยังไง แล้วจะทำยังไงดีขอรับรีบโยนทิ้งไป
หล่อก็ไม่หล่อ
ข้าแต่งตัวมอซอเช่นนี้ นางคงไม่แต่งกับข้าแน่
นะ
คือ
พี่หญิงเหตุใดถึงวิ่งหนีท่านโยนลูกบอลเองไม่มีใครบังคับสักหน่อย
เฮ้ยเจ้าลูกชั่วดูสิเจ้าขอทานเน่าเหม็นที่เจ้าเลือกเนี่ยนะหากเขามาเป็นลูกเขยตระกูลเซินเจ้าก็เท่ากับเหยียบหน้าข้าให้จมดินรู้ไหม
ชาติก่อนข้าอยู่อย่างลำบากที่คฤหาสน์มู่หลงสุดท้ายก็เป็นแค่หมากให้ตระกูลเซินขึ้นสู่อำนาจพอคิดดูแล้วแต่งให้ขอทานใช้ชีวิตสงบสุขซะยังจะดีกว่า
กฎการโยนลูกแพรปักหาคู่ใครรับได้คนนั้นคือสามีถึงแม้เจ้าจะไม่อยากแต่งแต่ก็
ข้ายินดีแต่งกับเขา ข้าชื่อเซินวินชิง เจ้ามีชื่อว่าอะไร
ข้าชื่อฉี ฉีเยี่ยน
โอ้โห
วันนี้ข้าขอให้ทุกท่านเป็นพยาน ข้าเซินวินชิง ยินดีแต่งงานกับฉีเยี่ยน
ช่างกล้า
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย
ดูท่าจะแต่งจริงไม่ติงนาง
แต่งจริง
ขอทานจริงเหรอเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
เจ้าจะยินดีแต่งกับข้าจริงเหรอ
ต้องจริงสิ ลูกแพรอยู่ในมือเจ้าแล้วนี่หรือว่า เจ้าคิดจะเปลี่ยนใจ
ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก เพียงแต่ตอนนี้ข้าไม่มีฐานะเจ้าจะแต่งกับข้าก็ต้องล่อนเร่กินก็ไม่อิ่ม เจ้ารับได้เหรอ
เราสองคนยังมีมือมีเท้าอยากได้สิ่งใดก็สร้างขึ้นมาเองได้ หากพากเพียรสักหน่อยหางานทำสักอย่างเลี้ยงตัวเองได้ไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่เคยเห็นใครใจกว้างขนาดนี้มาก่อนเลย
ขอทานสกปรกคนหนึ่งเจ้ากลับเห็นเป็นของล้ำค่า
หวินชิงนี่เจ้าคิดดีแล้วเหรอ หากแต่งกับขอทานก็เหมือนเจ้าทำลายอนาคตตัวเอง
อนาคตไม่ได้สร้างด้วยชาติตระกูลหากเป็นคุณธรรมความดีต่างหากฉีเยี่ยนเขาแค่แต่งตัวมอซอไปหน่อย แต่ก็ดูสุภาพอ่อนโยนวางตัวดีมีมารยาทอาจเป็นคู่ครองที่ดีก็ได้
นี่เจ้าก
ฎการโยนแพรปักกำหนดไว้แล้วท่านเซินจะมาขอยกเลิกตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว
นั่นสิหากไม่ยอมแต่งไม่เพียงแต่จะทำลายธรรมเนียมยังจะเสียชื่อเสียงตระกูลเซินอีกคุณหนูใหญ่ไม่แต่งก็ต้องแต่งแล้วนะ
แต่งเลย
แต่งเลย
ในเมื่อเจ้าตัดสินใจจะแต่งวันหน้าเจ้าก็จะโทษตระกูลเซินเกียรติยศของตระกูลเซินจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าอีก
ลูกเข้าใจเจ้าค่ะ
พิธีเลือกคู่วันนี้จบเพียงเท่านี้ทุกคนแยกย้ายได้
พิธีจบไม่มีคนคบเหมือนเดิมกลับ
พี่หญิง อย่าว่าข้าไม่เตือนเจ้านะ แต่งกับขอทาน ชาตินี้ทั้งชาติเจ้าก็ได้แค่ให้ข้าเหยียบอยู่ใต้เท้า
น้องสาวควรห่วงตัวเองก่อนนะ ชีวิตในจวนมู่หลงไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เจ้าคิดหรอกนะ
เจ้า
อีก3 วัน อย่าลืมมาสู่ขอข้าด้วยนะ
กลับวังก็มีแต่เสด็จแม่บีบบังคับให้เลือกสนมเช่นนั้น ได้ ข้าจะไปแน่นอน
วันนี้คุณหนูรองตระกูลเซินออกเรือนสินเดิมมีปิ่นทองคำฝังอัญมณีลายหงไฟ1คู่ผ้าไหมเสฉวน20พับโฉนดร้านผ้าเขตตะวันออกของเมือง3ฉบับ
สินเดิมคุณหนูรองตระกูลเซินมีค่ามหาศาลแต่คุณหนูใหญ่ตระกูลเซินกลับไม่มีอะไรต่างก็เป็นธิดาตระกูลเซินช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
พี่หญิงจะแต่งกับขอทานจริงเหรอกลัวว่าต้องลำบากทั้งชีวิต ไม่รู้จะทนได้หรือไม่นะ
ท่านเขยท่านเขยมาถึงแล้วเจ้าค่ะ
ว้าวสมเป็นคุณชายรองแห่งคฤหาสน์มู่หลงแค่แต่งงานก็จัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่
ก็แน่ละจวนมู่หลงมีอำนาจล้นฟ้าคุณหนูรองแต่งเข้าไปแล้วได้สุขสบายไปทั้งชาติไม่เหมือนคุณหนูใหญ่ ที่ต้องแต่งให้ขอทานต่อไปคงมีเรื่องให้ดูอีกเยอะเลย
คารวะท่านพ่อตาแม่ยาย
ลูกเขยแหมไม่ต้องมาพิธี
ลูกเขยขบวนรับเจ้าสาวของเจ้านี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงเลยเฉียวเอ๋อของเราได้รับเกียรติจากเจ้ามากขนาดนี้ถือว่าให้เกียรติตระกูลเซินเราอย่างยิ่ง
แน่นอนอยู่แล้ว
พี่หญิงใกล้จะเลยเลิกงามยามดีแล้วเหตุใดสามียังไม่มารับอีกหรือว่าจะไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วมั้งเนี่ย
สงสัยผู้ชายยืนไปแล้ว
ให้เจ้าสาวรอเกอร์หรือเปล่า
ลูกเขยขอคารวะพ่อตาขอรับ
เฮ้ย
มาแล้ว
นั่นไง
ผู้หญิง ผู้หญิง
เขามาขอข้าวกินหรือมาสู่ขอกันแน่แต่งตัวมอซอแบบนี้ยังกล้าโผล่หน้ามาอีกเทียบกับผู้ชายมู่หลงแล้วต่างกันราวฟ้ากับเหว
ใช่จริงด้วยเห็นด้วย
เจ้าแต่งชุดแบบนี้ต่อหน้าขุนนางมากมายเจ้าอยากทำให้ข้าอับอายเหรอ
วันนี้เป็นวันแต่งงานแท้ๆเจ้ากลับแต่งตัวเช่นนี้มารับเจ้าสาวไม่ดูต่ำต้อยเกินไปหน่อยเหรอพี่หญิงไม่รู้สึกอับอายบ้างหรือไง
การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตสำคัญที่ใจจริงไม่ใช่แค่ภายนอกข้าตัดสินใจไปแล้วไม่ใช่ใครจะมาพูดไม่กี่คำก็เปลี่ยนใจข้าได้
ขายหน้าขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ
นายท่านอย่าเพิ่งโกรธเจ้าค่ะวันนี้อินชิงออกจากประตูบ้านนี้ไปแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเซินอีก
ได้เวลาแล้วเจ้าสาวขึ้นเกี้ยวได้
นั่นห้องอ่ะ
จุ
ยินดีด้วยท่านเซินเขยของท่านช่างยอดเยี่ยมนัก
<laughs> ขอบคุณมากขอรับเชิญท่านรองเสนาบดีด้านในขอรับ
เชิญเข้าข้างในเลย
วันนี้เจ้าเดินมาหรือไง <laughs> วันมงคลแท้ๆเจ้าให้เจ้าสาวเดินตามเจ้ากลับบ้านเหรอเฮ้ยไม่เคยได้ยินมาก่อน
ใช่เลยจริงๆไม่เหมือนสามีข้าหรอก
ขึ้นมาแล้ว ชักช้าอยู่ได้
ผู้หญิงข้าจะพาเจ้ากลับบ้านของเราเดี๋ยวนี้
หนึ่งคำนับฟ้าดิน
นี่เป็นที่พักที่เจ้าหาให้ข้าเหรอ
สองคำนับบิดามารดา
ที่นี่เก่าเกินไปอยู่ได้จริงเหรอ
ข้าก็กลัวท่านจะโป๊ะแตกนี่นา สามีภรรยาคำนับกัน เสร็จพิธี
ผู้หญิง ต้องลำบากเจ้าหน่อย ต้องมาอยู่ที่แร้นแค้นกับข้า
ไม่ลำบากเลย ข้าว่าที่นี่ก็ดูกว้างขวางดีออกอย่างน้อยก็เป็นที่กันแดดกันฝนได้ วันหน้าถ้าเราขยันสักหน่อยจัดเก็บให้ดูสะอาดก็คงอยู่สบายขึ้นเยอะ
ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรที่พอจะมอบให้เจ้าได้ จี้หยกชิ้นนี้เป็นของที่พ่อข้าให้เอาไว้ ข้าก็ใส่มาตลอด ตอนนี้ ข้าขอมอบให้เจ้า
ของสำคัญขนาดนี้ เจ้ากล้ามอบให้ข้าเลยเหรอ
อืม
เจ้าวางใจเถิดข้าจะเก็บรักษาให้ดีแน่นอน เจ้าตื่นแล้วเหรอข้าทำอาหารเช้าไว้ให้แล้วรีบมากินสิ
เอ๊ะ เจ้าจะไปไหนเหรอ
<laughs> วันนี้เป็นวันกลับบ้านพ่อแม่ของเจ้าสาวยันขอพรที่ข้าปักให้ท่านพ่อกับท่านแม่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะต้องรีบไปซื้อด้ายกับเข็มเพื่อเย็บให้เสร็จก่อนออกเดินทาง
ได้ขอรับข้าจะไปกับเจ้า
อืม
ไปกัน ถวายบังคมฝ่าบาท ฮะ
พวกเขาคือ
ในวังซับซ้อนเกินไปรอทุกอย่างเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยบอกความจริงกับหวินชิงพวกเขา คือ พวกเขามาตามหาหยวนลู่
ใช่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 ข้าเคยรับราชการอยู่ในวังคนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้รู้จักกัน
หวินชิง ข้าขอช่วยหยวนลู่ต้อนรับแขกก่อนจะไปซื้อเองได้หรือไม่
ได้จ้ะค่ะ
พูดมาเกิดอะไรขึ้น
ไทเฮาทรงคิดถึงฝ่าบาทจนประชวรกระทันหันพะยะค่ะ
ว่ายังไงนะหยวนลู่เจ้าคอยอยู่ปกป้องหวินชิงเราจะกลับวัง
พะยะค่ะ
จะไปจัดคนเลือกของขวัญล้ำค่าส่งไปที่จวนเซินบอกว่าเป็นของขวัญที่หวินชิงส่งกลับไปเยี่ยมเรือน
พะยะค่ะ
กลับวัง
ท่านพ่อท่านแม่ลูกกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ท่านพ่อ
เหตุใดพี่หญิงถึงกลับมาคนเดียวล่ะ วันนี้เป็นวันกลับเยี่ยมเรือนเหตุใดพี่หญิงถึงกลับมาคนเดียว หรือว่าท่านกลัวว่าสามีขอทานของท่านจะขายหน้าเลยไม่กล้ากลับมาเยี่ยมเรือนสินะ
สามีข้าตั้งใจจะมาเพียงแต่มีธุระกระทันหัน
คุณหนูใหญ่เซินตั้งแต่แต่งกับขอทานไปดูท่าจะลำบากมากสินะร่างกายก็ผอมลง หากเจ้าไม่ได้แต่งกับขอทานสกปรกผู้นั้นข้าจะรับเจ้าไว้เป็นอนุภรรยาก็ได้อย่างน้อยเจ้าก็ไม่ต้องตกต่ำเช่นนี้
ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าอยู่ดีมีสุขเจ้าค่ะว่าแต่ขอถามน้องหญิงเจ้าไม่ได้พบหน้าสามีมาหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
เจ้าคนเลวมู่หลงอันคืนแต่งงานแท้ๆยังออกไปเที่ยวหอนางโลมข้าอับอายจะตายอยู่แล้ว
เฉียวเอ๋อ
อ๋อ
ท่านพ่อท่านแม่
คารวะท่านพ่อคารวะท่านแม่
กลับมาคนเดียวเจ้าไม่อายเหรอ
แล้วสามีเจ้าหายหัวไปไหนซะล่ะ วันกลับเยี่ยมเรือนยังไม่ยอมมาด้วย
ท่านแม่เจ้าคะท่านพูดเกินไปแล้วกระมังขอทานสกปรกนั่นตอนนี้คงนั่งขอทานกลางถนนจะเอาไปเปรียบกับสามีของข้าได้ยังไง
ท่านพ่อตาลูกเคยเตรียมของขวัญมาให้
โอ้โอ้ โอ้ยอ๋อ
แม่เฉียวเอ๋อของเรานี่หาสามีดีจริงๆเลย
ลูกข้าได้แต่งกับเจ้าถือเป็นวาสนาที่สั่งสมมาถึงได้ดีเพียงนี้ ไม่เหมือนบางคน ได้ขอทานเป็นสามีตระกูลเซินเราเลี้ยงเจ้ามาตั้งหลายปีสุดท้ายเจ้ากลับบ้านมือเปล่าเช่นนี้เหรอ
ใช่แล้วสิพี่หญิง นี่คือของขวัญกลับบ้านของข้า ท่านอย่าบอกนะว่าท่านยากจนถึงขนาดไม่มีแม้แต่ของขวัญกลับบ้าน
ท่านพ่อ ท่านแม่นี่คือยันขอพรที่ข้าปักเองกับมือขอให้ท่านพ่อท่านแม่ปลอดภัยสุขสงบ
อ๋อ
ใส่หัวไป ของไร้ค่าพันนี้ก็เอามาได้
พี่หญิงของที่ท่านนำมาเนี่ยมันอะไรกันแน่แค่เศษผ้าที่ปักเล่นๆยังกล้านำมาให้ขายหน้าเหรอ
ก็แค่คนที่แต่งให้ขอทานของขวัญที่ให้มาก็เหมาะสมกับฐานะของนางดี
ช่างเถอะช่างเถอะแต่งกับขอทานไปแล้วจะหวังให้นางนำของดีอะไรกลับมาได้แล้ว
นายท่านฮูหยินมีคนจากวังหลวงนำของขวัญมาส่งบอกว่าเป็นของขวัญกลับบ้านของคุณหนูใหญ่เจ้าค่ะ
ท่านเซินคุณหนูใหญ่ของท่านไปคบหากับผู้มีอำนาจท่านไหนกัน ถึงได้คนในวังสั่งให้ข้ามามอบของขวัญด้วยตัวเอง ท่านนี่มีหน้ามีตาจริงๆ
ของมาจากวังหลวงต้องเป็นของที่ฮ่องเต้ส่งมาแน่
ขันทีใหญ่ข้างกายพระองค์จัดการเรื่องนี้เอง บอกว่า เป็นคุณหนูใหญ่ ตระกูลเซิน
เท่าแก่หลิวคงจำผิดแล้วกระมังคนทั่วทั้งเมืองหลวงต่างก็รู้กันหมดหวินชิงแต่งงานกับขอทานนางจะไปเกี่ยวข้องกับคนในวังได้อย่างไร <laughs> ของพวกนี้เห็นที่จะเป็นคนในวังที่เห็นแก่หน้าคุณชายมู่หลงถึงได้ส่งมาให้
อ๋อ อ๋อใช่เลยในเมืองเนี้ยคนที่อยากจะประจบตระกูลมู่หลงมีมากจนนับไม่ถ้วนแม้แต่คนในวังก็ยังต้องไว้หน้า <laughs> ท่านพ่อตารับของขวัญไว้ด้วยนะขอรับ
แหมเฉียวเอ๋อได้สามีที่ดีจริงๆอะดูสิแค่กลับมาเยี่ยมบ้านก็มีข้าวของล้ำค่ามากมายแหมตระกูลเซินของพวกเรายามนี้รุ่งเรืองแล้ว
ทุกท่านข้าได้ส่งของให้ครบแล้วขอตัวก่อนขอรับ
เชิญเชิญเดินทางปลอดภัย
<laughs> ไปละ
พี่หญิง สามีของข้าเตรียมของขวัญไว้ถึง2 ชุดท่านเห็นพวกนี้แล้วไม่รู้สึกอายบ้างเลยเหรอ
ของจะมากหรือจะน้อยไม่สำคัญเท่าความจริงใจเขาไม่เห็นว่ามันน่าอายตรงไหน
ข้าอุตส่าห์เลี้ยงเจ้ามาอย่างดีแต่สุดท้ายเจ้ากลับไปแต่งกับขอทานแล้วยังจะเอาของไร้ค่าพวกนี้มาให้ข้าได้ขายหน้าอีกตระกูลเซินไม่มีลูกสาวที่ไร้เกียรติเช่นเจ้า
ก็เพราะข้าแต่งงานกับฉีเยี่ยน พวกท่านถึงได้ดูถูกข้าขนาดนี้
เฉียวเอ๋อคิดถึงตระกูลเซินไม่เหมือนเจ้าที่แต่งกับขอทานทำให้บ้านเราต้องขายหน้า
<laughs> ขายหน้าอย่างนั้นเหรอก็แค่เพราะว่าเซินวินเฉียวแต่งงานกับตระกูลร่ำรวยท่านพ่อถึงได้โอนางขนาดนี้
ลูกอกตัญญูพูดจาดูหมิ่นพ่อแม่ใครเป็นคนสอนเจ้ามา
หรือมันไม่จริงล่ะ ในสายตาท่าน ลูกสาวก็เป็นแค่หมากที่เอาไว้ผูกสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ
เจ้ากบฏแล้ว มีกล้าพูดกับข้าเช่นนี้ได้อย่างไรกันฮะไป
ไม่ได้ ข้าต้องไปกราบทูลฝ่าบาท
คืนข้ามา
จี้หยกชิ้นนี้ดูดีไม่น้อยเลยนะ หรือว่าพี่หญิงไปขโมยที่ไหนมา
นั่นเป็นจี้หยกที่ฉีเยี่ยนให้ข้าเอาคืนมา
เฮ้ย
ขอทานสกปรกนั่นน่ะเหรอ มันไม่มีทางมีของดีเช่นนี้ได้หรอก ต้องเป็นของที่เขาขโมยมาแน่ๆ
พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรกล่าวหาข้าเช่นนี้แค่เพราะฉีเยี่ยนชาติกำเนิดต่ำต้อยพวกเจ้ามีหยกถือว่าเหมาะสมแล้วฉีเยี่ยนไม่มีสิทธิ์หรือยังไง
ของที่ขอทานให้มาเจ้ากลับเก็บไว้เหมือนสมบัติล้ำค่าช่างไม่รู้จักโลกเสียเลย
อยากได้จี้หยกคืนเหรอ ได้สิแต่เจ้าต้องตัดขาดกับตระกูลเซินซะก่อน
นี่เจ้า ท่านพ่อ ท่านจะปล่อยให้เซินวินเฉียวทำตัวเหลืองเช่นนี้จริงๆเหรอ ข้าก็เป็นลูกแท้ๆของท่านนะ
เจ้าดื้อดึงแต่งงานกับขอทานทำให้ตระกูลเซินตกอับอายเจ้าไม่คู่ควรจะเป็นลูกข้า จากวันนี้ไปลูกของข้ามีเพียงเฉียวเอ๋อคนเดียวเท่านั้น
ชีวิตนี้ ข้าขอเพียงได้อยู่กับคนที่มีใจจริงแม้ต้องกินข้าวเปล่าๆก็ยังดีกว่าถูกเหยียดหยามอยู่ในตระกูลเซิน ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ข้าเซินอินชิง ขอตัดขาดกับตระกูลเซิน ไม่เกี่ยวข้องกันอีก
เจ้าจะตัดขาดกับตระกูลเซินเพียงเพราะขอทานคนเดียวโชคดีที่ตระกูลเซินไม่ได้ฝากความหวังไว้กับเจ้า
ในใจท่านพ่อเองก็คิดเช่นนั้นไม่ใช่เหรอ ข้าจะอยู่ขวางหูขวางตาท่านเพื่ออะไร
ช้าก่อน ตอนนี้พี่หญิงอยากจะไปคงไม่ทันแล้วกระมัง เด็กๆ เอาถ่านไฟจากห้องครัวยกมาให้ข้าเทให้ทั่วพื้นนี่เลย
เจ้าคิดจะทำอะไร
ฝ่าบาทเกิดเรื่องแล้วพะยะค่ะผู้หญิงถูกกลั่นแกล้งที่จวนเซิน
ร่างกายนี้พ่อแม่เป็นผู้ให้ หากคิดจะตัดขาดสัมพันธ์ก็ต้องชดใช้บุญคุณให้หมดซะก่อน
ผู้หญิงกล่าวได้ถูกต้องนักดูสภาพเจ้าในตอนนี้สิจะให้เจ้าตอบแทนด้วยของมีค่าคงลำบากเกินไปสำหรับเจ้างั้นก็เดินเท้าเปล่า ผ่านถ่านไฟแดงๆนี่ไป
ไฟเผาแรงขนาดนี้ เดินผ่านไปยังจะรอดชีวิตเหรอ ข้าไม่ไป
โอ้ ดูท่าพี่หญิงจะไม่อยากได้จี้หยกชิ้นนี้แล้วล่ะสิ
อย่านะ ฉีเยี่ยนเป็นผู้เดียวที่มอบใจจริงให้ข้า จี้หยกชิ้นนี้เป็นของที่พ่อแม่มอบไว้ให้เขาได้ข้าจะให้ของสำคัญถูกเหยียบย่ำไม่ได้ข้าจะเดิน
จ้าจ้าจ้าเร็วเข้าเร็ว
เพื่อขอทานคนหนึ่งถึงขั้นทำได้ขนาดนี้เจ้าช่างโง่เขลาจริงๆ
เร็ว เพื่อจี้หยกเก่าๆชิ้นเดียวถึงกับทำให้คุณหนูที่เคยสุขสบายยอมเดินลุยถ่านไฟไม่แปลกใจเลยที่โง่ถึงขนาดยอมแต่งให้ขอทานสกปรก
เป็นแค่ขอทาน ของมีค่าก็ไม่มีติดตัว จี้หยกชิ้นนี้คงเป็นของล้ำค่าที่สุดของเขา ไม่แปลกใจเลยที่พี่หญิงจะหวงแหนนัก
จี้หยกชิ้นนี้เป็นของที่พ่อข้าให้ไว้ ข้าพกติดตัวมาตลอด ตอนนี้ข้า ขอมอบให้เจ้า
จ้าจ้าจ้า
ผู้หญิงเจ้ารอข้านะ
ฉีเยี่ยน จะวางใจเถิดข้าจะเอาจี้หยกคืนมาให้ได้ ตอนนี้ เจ้าคืนจี้หยกให้ข้าได้หรือยัง
อยากได้เหรอ ก็คลานมาเอาสิ แค่เจ้าคลานเข้ามาหาข้า จี้หยกชิ้นนี้ก็เป็นของเจ้า
จี้หยกชิ้นนี้เป็นของที่พ่อข้าให้เอาไว้ ข้าพกติดตัวมาตลอด ตอนนี้ ข้าขอมอบให้เจ้า
วางใจเถิด ข้าจะเอาจี้หยกคืนมาให้ได้
เจ้ารักขอทานสกปรกคนนั้นมากนักหนาใช่ไหม ถ้าเจ้าเสียโฉมไปแล้วก็ สามีที่เจ้ารักนักรักหนาจะยังต้องการเจ้าไหม
เจ้า
เหตุใดต้องมองข้าเช่นนี้ ข้าบอกเจ้าตั้งแต่ต้นแล้วไงว่า แต่งงานกับขอทานจะจบยังไงมันมีแค่ทางเดียวคือต้องถูกรังแกเหยียบย่ำ
เจ้าทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อกลั่นแกล้งข้า เจ้า คิดว่าจะได้สมหวังอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะให้เจ้าต้องจมอยู่ในความต่ำตมไปทั้งชีวิต และเฝ้าดูข้าเป็นหญิงที่สูงส่งที่สุดในใต้หล้า
ฝ่าบาทเสด็จ
บังอาจนักกล้าแตะต้องผู้หญิงของข้าเหรอ?